Mindset ที่มินรู้สึกว่าเราจำเป็นจะต้องมีในโลกออนไลน์คือเราต้องคิดก่อนว่ามันง่าย คือโลกออนไลน์มันใหญ่มากเนาะ สามารถเห็นคอนเทนต์ที่ฝรั่งเศส เห็นคอนเทนต์ที่อเมริกา เห็นคอนเทนต์ที่อังกฤษ มีคนเคยบอกมินว่าถ้าจะคิดต้องคิดให้ใหญ่ เพราะสมมติเราคิดใหญ่แล้วไปได้ครึ่งเดียว ผลลัพธ์ก็ยังใหญ่ไหมคะ เราคิดใหญ่ไว้ก่อน มันไม่มีต้นทุน มันไม่เสียอะไร มันไม่มีค่าใช้จ่าย มันไม่เสียอะไรเลย แต่ถ้าเราตั้งเป้าใหญ่ แล้วให้ใช้วิธีการอะหั่นแล้วซอยย่อย แล้วแบ่งเป็นความสม่ำเสมอ การกระทำนั้นๆของเราอะมันจะพาเราไปถึงผลลัพธ์ใหญ่ที่เราตั้งหรือเปล่า เช่น เราจะทำ TikTok เราต้องลงคอนเทนต์ทุกวันหรือเปล่า เราต้องลงวันละสองคลิปหรือเปล่า คือทุกอย่างมันผ่านการตั้งเป้าและวางแผน แล้วก็ทำแล้วก็วางแผน ถ้าเราคิดเสร็จเราแบ่งเป็นวิธีการ แล้วเราก็แค่ทำเหมือนเดินวันละก้าวอะถ้าเรามีวิธีคิดว่ามันง่ายอะมันจะง่ายค่ะ เรามาแบ่งเป้าหมายคืออะไร แล้วเรามาแบ่งว่าใน เจ็ด วันเราจะทำอะไร เจ็ด วัน สี่ อาทิตย์ก็กลายเป็น หนึ่ง เดือน สิบสอง เดือนก็กลายเป็น หนึ่ง ปีทำไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วเราไม่ต้องคิดแล้วก็ enjoy กับการใช้ชีวิต enjoy กับการทำ ทำให้มันเป็นนิสัยอะถ้าวันนี้เราอยากเปลี่ยนตัวเอง ให้เปลี่ยนวันละองศา มันจะไปของมันเอง ในทุกๆเรื่องของชีวิต